สวัสดีครับ วันนี้ผม Mr. Sakamoto-TH ครับผม วันนี้ผมจะมาบอกข่าวว่าผม เกี่ยวกับเกมฟรีครับผมบน Twitch แจกเกมฟรีสี่เกมครับผมเทผมมีเกมอะไรบ้างมาดูนะครับผม เกมที่หนึ่งคือเกมนี้ครับผมเทผม เกมที่อยู่นอกอวกาศครับผม อันนี้หนึ่งเกมแล้วครับผมต่อไปเกมที่สองเกมนี้ครับผมเกมนี้เคยแจกบน Epic Games Store ไปแล้วครับผมเทผม คุณกดรับไปปุ๊บมันจะให้เป็น key เป็น key มาครับผม เอา key นั้นอะไปใส่บนเว็บ จี โอ จี ครับผม ที่ผมไปใส่บนเว็บ จี โอ จี ดอท คอม ครับผมเทผม อันนี้ก็เหมือนกันครับผมเอาไปใส่บนเว็บ จี โอ จี ดอท คอม ครับผม เกมที่สามครับผม เกมฟุตบอลครับผม เกมฟุตบอลนี้ผมมันจะให้เป็น key มาครับผม เอาไปใส่บน Epic Games Store ครับผมเทผมเอา key นะไปใส่บนโปรแกรมหรือเว็บ Epic Games Store ครับผมเทผมเกมที่สี่ครับผมเป็นเกมรถแข่งครับผม เกมนี้ครับผมจะให้เป็น key มาครับผมเอา key ไปใส่บนบน Origin ครับผม เอาไปใส่บนเว็บ Origin หรือโปรแกรม Origin ครับผมเป็น key ครับผมเทผม ผมเทมาบอกข่าวเกมฟรีครับผมแค่นี้ครับผม มีสี่เกมครับผม นี่หนึ่งเกมสองเกมสามเกมและสี่เกมครับผมเทผม แล้วผมขอตัวลาไปก่อนครับผมจีโอเจนเอาไว้เจอใหม่ บาย